โบเปิดใจครั้งแรก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่ก่อนหน้านี้ แฟนๆแห่จับตามองความสัมพันธ์ระหว่างอาเล็กธีรเดชกับโบเมลดา ครั้งหนึ่งฝ่ายหญิงได้มีโอกาสไปออกรายการทางช่อง YouTube ของฝ่ายชายทำเอาหลายๆคนฟินหนักมาก เพราะดูเคมีของทั้งคู่เข้ากันได้ดี ในขณะที่ชาวเน็ตก็ได้จับพิรุธเหมือนกันว่าทั้งคู่จะคบกันจริงๆแล้ว โดยต่อมาหนุ่มอเล็กก็ได้เปิดใจ เผยว่ากำลังตามจีบสาวโบอยู่ จริงๆก็ประมาณ 2 เดือน แถมยังประกาศชัดเจนให้ทุกคนทราบตรงกันว่า ตนเองนั้นไม่อยากโสดแล้ว งานนี้สาวโบก็ถูกพี่ๆนักข่าวเอาไมค์ไปจอดถามเหมือนกัน ก็ยอมรับว่าอาเล็กจีบจริง ก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์ ซึ่งหนุ่มอเล็กค่อยๆเข้ามาทำความรู้จัก สาวโบยังชมอีกว่าหนุ่มอเล็กเป็นคนน่ารักเข้ากับเราได้ดี เพราะเป็นคนตลกเหมือนกัน สาวโบหยุดปากพูดในใจมีแต่หนุ่มอเล็กทำเอาหลายๆคนได้ฟังถึงกับออกอาการเขินหนักมากๆเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าสถานะตอนนี้ของทั้งคู่ตกลงกันเป็นแฟนแล้วหรือเปล่า แต่ช่วงหลังๆมานี้แฟนๆมักเห็นโมเมนต์หวานของทั้งคู่อยู่เรื่อยๆ คงน่าจะเป็นแฟนกันแล้วมั้ง ล่าสุดสาวโบได้เปิดใจกับทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทน ซึ่งคำถามคือให้เลือก2อย่างระหว่างจีบก่อนกับถูกจีบ สาวโบจะเลือกอะไร ซึ่งสาวโบบอกว่าได้ทั้ง2อย่าง แต่หลังๆเริ่มจีบก่อนแล้วเสียเวลา แม่อกจะแตกตาย แม่จะเป็นลมแล้ว แต่ด้วยสมัยนี้การแสดงความรู้สึกคือเรื่องปกติ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเสียหายนะแม่นะ เรารู้สึกยังไงเราก็บอก ใช่เราไม่ได้ไปทุบหัวเขาแล้วลากเข้าบ้าน ต่อไปเรื่อยๆ ต่อจนกว่าจะสำเร็จ คือไม่ได้ต่อเล่นนะ ฉันทำจริงเสมอ คนจะเกลียดไหมเนี่ย เธอยุคสมัยไหนแล้ว เอาเป็นว่าจีบก่อนหรือถูกจีบมันก็ดีเหมือนกันหมดแหละ แต่ย้อนกลับไปสมัยก่อนผู้หญิงจีบผู้ชายไม่ได้เลยนะ ก็จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีนู่นนี่ แต่สมัยนี้อะไรๆมันก็เปิดกว้างหมดแล้ว